เป็นความหวานที่ไม่มีแคลอรี่ไม่ให้พลังงาน ก็คืออันนี้ละค่ะ น้ำเชื่อม จากใบหญ้าหวานค่ะ สวัสดีค่ะ Su Chano ค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำเชื่อมหญ้าหวาน คือ จะทำน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลนี่แหละ จากใบหญ้าหวานอบแห้ง คือสินค้าตัวนี้แหละค่ะ อันนี้เป็น สินค้าจากเมืองไทยนะ มาจากไร่แม่ริมที่เชียงใหม่ ไอเดียของใบหญ้าหวานอบแห้งอันนี้ค่ะ เขาทำออกมาเพื่อที่ว่าให้เราเอาไปชงชาดื่มได้ คือจริงๆนะเขามีสูตรชงชาในนี้ให้ ชาดื่มหนึ่งถ้วยเนี่ยใช้ใบหญ้าหวานอบแห้งเนี่ย 3-5 ใบก็จะได้ชาที่มีรสหวานดื่มแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยสุจะ นำใบหญ้าหวานตรงเนี้ย มาเคี่ยวมาต้มมาเคี่ยวนี่แหละ ให้ได้ความหวานอย่างเข้มข้นแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้เป็นน้ำเชื่อมเป็นน้ำหวาน แล้วก็ใช้ปรุงอาหารได้เวลาที่เราต้องการมาดูกันค่ะ อันนี้สุต้องการที่จะ ต้มแล้วก็เก็บเป็นน้ำเชื่อมเอาไว้ในขวดแบบนี้เนาะก็อาจจะไม่ต้องเต็มสักเท่าไหร่ก็ ใส่น้ำสักประมาณ 2 ถ้วย ก็คือประมาณ 500 มิลก็คืออาจจะ ล้นขวด แต่ว่าเราก็รู้ว่าเวลาที่เราต้มอะไรไปเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเคี่ยวแล้วก็น้ำมันก็จะงวดใช่ไหมก็จะ ทำให้ได้ปริมาณน้ำเชื่อมเนี่ย ลดน้อยลง อันนี้ภูมิใจมากค่ะ สินค้าไทยมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย คือใบหญ้าหวานเนี่ยนะ เขาจะให้ความหวาน ปัจจุบันเนี้ย เราเอามาใช้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล กลิ่นหอม แต่กลิ่นหอมของเขาเนี่ยจะต่างจากอันเนี้ย คืออันเนี้ยเขาบดออกมายังไงไม่รู้อะให้ความหวานก็จริงนะ ใช้ง่ายก็จริง แต่ว่าความกลิ่นของตัวเนี้ยจะต่างจากตัวนี้มาก มันจะมีกลิ่นเหมือนกับใบหญ้าสดอะตัวนี้ให้ความหวานก็จริง แต่ว่ายังมีกลิ่นใบหญ้าสดอยู่ ไอเดียของเขาที่ เขาทำตัวนี้ออกมาก็คือใช้ผสมอาหารข้าวหวานปกตินี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มในโยเกิร์ตในโจ๊กในข้าวต้ม ขนมเบเกอรี่ แต่เขาก็บอกนะว่ามันก็จะยังมีกลิ่นธรรมชาติซึ่งเป็นกลิ่นหญ้าหวานอยู่ แต่ว่ามันใช้สะดวกไง แต่อันนี้ ตัวนี้หลังจากที่สุต้มมาหลายครั้งนะ ก็จะได้เทคนิคนิดนึงก็คือว่า เวลาที่เราจะต้มเนี่ย รอให้น้ำเดือดสุดๆก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ย คือจะเห็นความแตกต่างถ้าเราใส่ตอนน้ำเย็นแล้วปล่อยให้เขาค่อยๆเดือดเนี่ย มันจะติดความขมอะแต่ถ้าเราใส่ตอนที่น้ำเดือดพุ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 ดเนี่ย น้ำเดือดแรงมากแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าความขมของเขาเนี่ยจะมีน้อย นะวันนี้เราก็ รอให้น้ำเดือดสุดๆก็จะใช้ น้ำ2ถ้วยใช่ไหมเราไม่ได้ต้มชาไงถ้าต้มชานี่เราใส่แค่นิดนึงก็พอแต่ว่าสุดต้องการทำน้ำเชื่อมก็จะใส่ เยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องการที่จะให้มันมีความหวานแบบเข้มข้นใช่ไหมก็ประมาณสัก 2-3 หยุบมือแล้วกันก็น้ำ2ถ้วยก็จะใช้ ประมาณเนี้ยถ้วยกาไก่เล็กๆเนี้ยถ้วยอุ้งมือเนี่ยแหละนะตอนนี้ก็ น้ำเดือดสุดๆละอย่างที่บอกเทคนิคที่คุณได้ก็คือว่าใส่ไอ้เจ้าใบหญ้าเนี่ย ลงไปในตอนที่น้ำเดือดสุดๆคือมันทำงานยังไงไม่รู้เนี่ยแต่เคยลองแล้ว ถ้าใส่ลงไปตอนที่น้ำเดือดสุดๆแบบนี้เนี่ย ความขมของใบหญ้าเนี่ยมันจะมีน้อยมันจะได้ความหวานเยอะ เดี๋ยวเราก็คนเขานิดนึง ก็ปล่อยให้เขาเดือดสุดๆแบบนี้ค่ะประมาณ5นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน พอเราต้มแล้วรู้สึกว่างวดได้ที่แล้วเราก็จะ กรองเอาแต่น้ำ เก็บไว้ กากที่เหลือในหม้อนี่นะสามารถนำไปต้มซ้ำแล้วก็ดื่มเป็นชาได้เพราะว่าเขาจะยังมีความหวานเหลืออยู่ แต่อันนี้เราไม่ต้องการเราต้องการแค่ น้ำเชื่อมข้นๆแบบนี้ หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็น ข้นๆแล้วก็สีเข้มๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาชิมนิดนึงไหมว่าหวานขนาดไหน <laughs> รู้สึกว่าจะใส่น้ำน้อยแล้วก็ไปเยอะเกินแบบหวานมากหวานจนติดขมแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เวลาที่เราใส่ในอาหารเนี่ย ความหวานของเขาความขมเขาก็จะลดลงที่สุทำเป็นน้ำเชื่อมแบบนี้ไว้ค่ะเพราะว่า ถ้าเราใช้ใบปรุงอาหารตามปกติเนี่ย มัน กะปริมาณลำบากไงว่าจะต้องใช้กี่ใบใช้ มากใช้น้อยแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเราทำเป็นน้ำเชื่อมแบบนี้ไว้เนี่ยเราค่อยๆหยอดค่อยๆเติมแล้วเราสามารถชิมได้ไงว่าหวานพอหรือยังแต่ถ้าเราใช้ใบต้มโดยตรงเนี่ย ถ้าเราใส่เยอะเกินนี่มันก็เนาะมันจะหวานเกินแต่ถ้าเราใส่น้อยเนี่ยเราก็จะยังกะปริมาณความหวานไม่ได้เนื่องจากว่าความหวานของใบหญ้าหวานเนี่ยมันไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นยิ่งปล่อยเอาไว้นานก็ยิ่งหวานเหมือนกับอันเนี้ย ไอ้ตัวน้ำเข้มข้นที่สุดต้มเนี่ย ที่ต้มกรอกเอาไว้เนี่ย ยิ่งนานวันยิ่งหวานนะ อ่ะ จากน้ำ <laughs> อันนี้จากน้ำ2ถ้วยนะ กับหญ้า1กำมือต้มออกมาก็จะเหลือประมาณเท่านี้ เราก็เก็บเอาไว้ เก็บในตู้เย็นได้ เป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวานเวลาที่เราทำกับข้าว เวลาที่เราต้องการจะใส่ในกาแฟใส่ชาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการเหยาะความหวานนิดนึงอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ ลองดูกันนะคะ วิธีการทำน้ำเชื่อมหญ้าหวานด้วยตัวเองค่ะ ง่ายๆจากใบหญ้าหวานอบแห้งอันนี้ละค่ะ เป็นความหวานคู่ครัวที่เราสามารถทำเองได้ เก็บเอาไว้ใช้เวลาที่เราต้องการ แล้วก็ มั่นใจได้ว่าเราจะได้รับความหวานจากน้ำเชื่อมที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ย เป็นความหวานที่ไม่มีแคลอรี่ ไม่ให้พลังงาน ก็คืออันนี้ละค่ะ น้ำเชื่อม จากใบหญ้าหวานค่ะ